ครับนอกจากการปรับเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจชุดใหญ่แล้วนะครับถ้าดูในภาพรวมนะครับยังเห็นนะครับว่าครม.ชุดนี้ยังมีนายทหารนะครับท่านสำคัญนะครับดำรงตำแหน่งเจ้ากระทรวงในกระทรวงสำคัญด้วยยังมีกลิ่นอายของรัฐบาลทหารนะครับแต่อาจจะปรับกระทรวงให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับกับภาพที่เป็นอยู่นะครับซึ่งการปรับแต่ละตำแหน่งนั้นนะครับก็ผ่านการวิเคราะห์ผ่านการสังเคราะห์มาเป็นอย่างดีและที่สำคัญแน่นอนนะครับคงจะมีการปรึกษาบุคคลสำคัญพี่ใหญ่แห่งค่ายบูรพาพยัคฆ์นะครับก็คือพลเอกประวิตร
ค่ะ
วงษ์สุวรรณซึ่งตรงนี้จะมีนัยสำคัญอย่างไรติดตามกับรายงานพิเศษครับ
เชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะให้ความสนใจดรีมทีมเศรษฐกิจของสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เพราะเป็นสีสันใหม่ในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แต่อีกด้านหนึ่งสำหรับการปรับคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ที่ยังดำรงความเป็นรัฐบาลทหารและมีการจัดวางตัวรัฐมนตรีสายทหารให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ทางการเมืองนับจากนี้เป็นต้นไป โดยตัวนายกประยุทธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ส่วนอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ร่วมหัวจมท้ายก่อการยึดอำนาจมาด้วยกันคือพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยพลอากาศเอกประจินจันตองและพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เหลือแค่ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนายทหารคนอื่นๆที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีมีการสับเปลี่ยนกระทรวงโดยบิ๊กนมชงพลเอกชัยสาริกัญญะโยกจากกระทรวงพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บิ๊กเต่าพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ขยับจากกระทรวงแรงงานเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบิ๊กหนุ่ยพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติข้ามห้วยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเสนาบดีทหารหน้าใหม่ป้ายแดงคือบิ๊กบี้พลเอกสิริชัยดิษฐกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและบิ๊กโย่งพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์เป็นรัฐมนตรีพลังงาน การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์คือการกระชับอำนาจของกลุ่มขุนศึกบูรพาโดยแท้โดยบิ๊กตู่ขอฉันทานุมัติจากพี่ๆอย่างพลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์ในการจัดแถวคณะรัฐมนตรีใหม่ ยกตัวอย่างนายกประยุทธ์ส่งเพื่อนรักบิ๊กหนุ่ยพลเอกดาวพงษ์ที่ครบเครื่องเรื่องบูบุญไปคุมกระทรวงศึกษาธิการถือว่าไม่ธรรมดาดังที่ทราบกันบุคลากรทางการศึกษานั้นมากมายหลายแสนคนโดยเฉพาะครูต่างจังหวัดที่จำนวนไม่น้อยเป็นฐานการเมืองของพรรคการเมืองใหญ่ หรือการส่งเพื่อนรักอีกคนหนึ่งคือบิ๊กนมชงพลเอกฉัตรชัยไปดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็หวังที่จะเข้าถึงมวลชนคนรากหญ้าด้วยรัฐมนตรีคนเก่าเป็นอดีตข้าราชการที่ไม่กระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของชาวบ้าน ส่วนบิ๊กโย่งพลเอกอนันตพรอดีตปลัดบัญชีทหารบกได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานสร้างความแปลกใจให้ผู้คนแต่วงในสายทหารต่างทราบดีว่าบิ๊กโย่งเป็นนายทหารที่นายกประยุทธ์ให้ความไว้วางใจมากที่สุดปัญหาพลังงานในช่วงหลังกลายเป็นเรื่องการเมืองและมีกลุ่มการเมืองภาคประชาชนเคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปพลังงานอยู่เนืองๆนี่แหละคือโจทย์ใหญ่ของรัฐมนตรีคนใหม่ สรุปว่ารัฐมนตรีสายทหารสายตรงของพลเอกประยุทธ์ได้ดูแลกระทรวงเกรด A ขณะที่กระทรวงสายเศรษฐกิจนั้นเป็นหน้าที่ของดีมทีมสมคิดนักวิเคราะห์การเมืองจึงมองว่ารัฐบาลประยุทธ์ 3 คือส่วนในสุดของวงแหวนอำนาจแห่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยมีกองทัพและตำรวจเป็นวงแหวนด้านนอก ถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มีภารกิจเพื่อส่งไม้ต่อให้รัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งตามรถแมพ แต่ถ้าพิจารณาจากการจัดทัพรัฐมนตรีประยุทธ์ 3 แล้วเหมือนเป็นการส่งสัญญาณของคณะทหารว่าจะปฏิรูปประเทศกันอย่างต่ำ 5 ปี